สวัสดีครับผมชื่อธีรุธสมนันกรครับชื่อมวยชื่อเดชอุทัย
อ่า
ศ.ทรงธรรมครับ
ไฟต์นี้เราซ้อมมากี่วันครับ
ก็ซ้อมมาเกือบเดือนแล้วครับ
ก็ซ้อมอยู่ที่ค่าย
สอทรงธรรมครับ
อยู่ที่
ที่สมุทรปราการครับ
มีใครเป็นผู้ปกครองเราบ้างครับที่นั่นตอนนี้
ก็มีจ่าป๊อกกับจ่าต้นครับ
ก็เบิกพี่ๆน้องๆในค่ายอยู่เนาะตอนนี้เราอายุเท่าไหร่ครับ
ใช่ครับ สิบหกครับ
สูงเท่าไหร่
เอ้ยปีปีนี้สิบเจ็ดครับ
อ่าสูงเท่าไหร่ตอนนี้
สูงร้อยเจ็ดสิบหกครับ
น้ำหนักปล่อยๆเรา
ปล่อยๆก็หกสี่กว่าครับ
มวยสไตล์อะไรครับ
ก็มวย เดินบ้างไม่เดินบ้างครับ
วันนี้มาเจอสไนเปอร์เนาะไม่เคยต่อยกัน
ไม่เคยครับ
ครั้งแรกเลยศึกษาเก่งมาแต่ยังได้ดูยัง
ก็ยังไม่ได้ดูเลยครับ
อืมแล้วเดี๋ยวเย็นนี้ต่อยเขาวางเกมวางแผนไงดี
ก็คิดว่าจะมาเข่าครับ
ตามสไตล์เราเลยมีอะไรเดี๋ยวแก้ไขวุฒิขึ้นไปดีเนาะล่าสุดต่อยไหนไว้
ครับ ครับ ล่าสุดก็ต่อยที่ราชดำเนินเนี่ยครับ
วันนั้นต่อยกับ
ต่อยกับมาเลเซียครับ
แพ้มากวันนั้น
ชนะครับ
ชนะคะแนนเวทเท่าไหร่วันนั้นต่อยอยู่
เออ จำไม่ได้ครับร้อยสามสิบเท่าไหร่นี่แหละครับ
วันนี้ร้อยสามสองนะเมื่อเช้ามาลดเท่าไหร่
ลดสี่จุดสี่ครับ
จุดสี่นี่ผ่านเรียบร้อยแล้วร่างกายไฟนี้กี่เปอร์เซ็นต์
ครับ ก็ฟิตมากเลยครับ
สมบูรณ์แข็งแรงวันนี้ก็พอเอาชนะกับใครเหมือนเดิม
ครับ ครับ
คุมมากี่กิโลไฟนี้
ก็
ประมาณ โลสองโลสามโล
ประมาณนั้นครับ
ต่อยมวยไทยมาทั้งหมดตอนนี้
จะยี่สิบแล้วครับ
คนจังหวัด
อะไรครับ
คนจังหวัดอะไร
อุทัยครับ
อ้าวฝากเชิญชวนแฟนคลับเราหน่อย
ครับก็ฝากเชียร์เป็นแรงใจด้วยครับ
วันนี้เต็มที่นะอ่ะขอโชคดีครับ
ครับ